กล้าหรือเปล่า
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับรายการกล้าหรือเปล่านะครับวันนี้บุกเราบุกมาถึงที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแห่งนี้นะครับเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเรามาหาผู้อยากรำกลองยาวนะครับได้ผู้ชายไปแล้วคราวนี้เราหาผู้หญิงบ้างมารำกลองยาวในฟิวเจอร์พาร์คแม่คงแปลกดีนะครับอ่ะเราไปตามหาผู้กล้ากันดีกว่าครับไป
คุณกล้าหรือเปล่า ถ้าเราท้าให้คุณรำหน้าขบวนกองยาวโฮยโฮ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยอาทิตย์นะจะให้หนูนะรำกลองยาวจ้างเลย ห้าสิบบาทกล้าหรือเปล่าครับ
ไม่เอาพี่
สองร้อยอ่ะ
ไม่เอา
ห้าร้อยบาทอ่ะ กล้าเปล่าครับ
ไม่กล้า
พันหนึ่งพันหนึ่งกล้าหรือเปล่าครับ
ไม่เอาไม่เอา
สองพันเลยรำในฟิวเจอร์เนี่ยรำสองรอบ
ไม่ไหว
ไม่กล้านะครับ
ไม่กล้าค่ะ
ขอบมากครับขอบมากครับสวัสดีน้อง
สวัสดีค่ะ
ไปไหนครับ
ไปทานข้าวค่ะ
พี่มีวงกองยาวเดี๋ยวจะให้หนูเนี่ยรำกลองยาวนะ จ้างจ้างจ้าง จ้างร้อยหนึ่ง อ่ากล้าป่ะครับ ห้าร้อยห้าร้อยอ่ะ
บ้าเหรอ
แป๊บเดียวเอง พันห้า
เฮ้ยอายอ่ะ
สองพันเลย
เอาเพื่อนด้วยได้ไหมอ่ะ
ไป หนูคนเดียว
จริงเหรอ
สองพัน กล้าป่ะครับ สองพันห้าสองพันห้ากล้าเปล่า โอเคนะโอเคนะ
เดี๋ยว
โอเคนะ
เปลี่ยนชุดเปล่า
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
รำด้วยกันเปล่า
ด้วยกัน โอเคไหม โอเคโอเค และผู้กล้าเราพร้อมแล้วนะครับไปดูนางรำของเราวันนี้จะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวผมโหนะโอ้ย โอ้ อายไหมเนี่ย โอ้ รำแล้วโอ้อายเขาไหมนี่ โอ้ และนี่ก็คือผู้กล้าของเรานะครับรำกลองยาวในห้างฟิวเจอร์รังสิตแห่งนี้นะครับแม่เธอกล้าจริงๆครับเป็นคนกล้าแสดงออกนะครับรับจากรายการของเราไป สองพันห้าร้อย บาทครับอัตเบอร์อ่า เราไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเราเจอคุณเรามีเรื่องให้คุณเล่นแน่นอนว่าแต่ว่าคุณกล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า